ครับ สวัสดีครับ วันนี้สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันเช่นเคยอีกแล้วนะครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่องทุเรียนนะครับ พี่น้อง ทุเรียนที่ผมปลูกในตะกร้านะครับ คือผมเพาะไว้ในตะกร้า กับเพาะไว้ในถุงนะครับ ก็เลยเห็นความแตกต่าง จากการพัฒนาการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ แตกต่างกันมาก ก็เลยอยากจะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้รู้โดยเฉพาะพี่น้องที่สนใจทุเรียนนะครับ ซึ่งบางคนก็ได้วิเคราะห์ว่า อีกประมาณ สิบ ปีข้างหน้าหรือ ห้า ปีข้างหน้าทุเรียนเราจะล้นตลาด แต่พี่น้องไม่ต้องคิดมากนะครับ ขอให้แต่เราได้มีทุเรียนไว้ที่บ้านสักสองต้นนะครับ เอาไว้กินผลสำหรับลูกหลานของเรานะครับ โดยไม่ต้องซื้อเขา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ติดตามในคลิปเรื่องทุเรียนก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ผมเพาะไว้ในตะกร้านะครับ ตั้งแต่ลำต้นใบแล้วก็ยอดตลอดถึงกิ่งนะครับ มีความแตกต่างกันมากเนื่องจากว่าการแตกยอดสวยงามมากนะครับ เกือบทุกกิ่งเลยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ คือทุเรียนที่เพาะไว้ในตะกร้านะครับ และพี่น้องมาดูการเพาะไว้ในถุงนะครับ ดีมันมีหลายชนิดก็เลยบัง นี่แหละครับ พี่น้อง อันนี้ทุเรียนเพาะไว้ในถุงนะครับ ก็ดูนะครับ ก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างนะครับความแข็งแรง สู้ทุเรียนในตะกร้าไม่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกตะกร้าหนึ่ง นี่แหละครับ เหมือนกับตะกร้านี่นะครับ ที่การเพาะของผมนะครับ คือผมเพาะเสมอกับดินนะครับ ยกกับยกพื้นนิดหนึ่งนะครับ แต่พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ การแตกยอดสวยงามมาก นี่แหละครับ ดูการแตกยอดของทุเรียน แล้วมาดูที่ใบนะครับ สวยหรือไม่สวยเรามาดูที่ใบนะครับ ใบจะเขียวเข้มและก็หนา หากว่าเป็นลักษณะนี้แสดงว่าทุเรียนนั้นสวยนะครับออกรากเต็ม ทีนี้เรามาดูนะครับว่าสาเหตุอะไรนะครับ ที่ทุเรียนในตะกร้ากับทุเรียนในถุง ถึงจะมีถึงมีความสวยแตกต่างกันนะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์แบบบ้านๆนะครับ อาศัยประสบการณ์นะครับ พี่น้อง ก็สาเหตุที่ทุเรียนเพาะไว้ในตะกร้านั้นสวยกว่า เนื่องจากว่า การรดน้ำนะครับ มันจะซึมได้เร็วกว่านะครับ อันดับแรกผมจะรดน้ำให้พี่น้องดูนะครับ นะครับการรดน้ำก็ซึมปกตินะครับ อันนี้ ดินของเราก็เหมือนกันนะครับคือดินที่ผ่านการปรุง เหมือนเหมือนกันนะครับพี่น้อง แต่มีความแตกต่างกันตรงที่เราปลูกในตะกร้านะครับ ก็ดูได้นะครับ คือการปลูกในตะกร้านี่ทำให้ดินนี้ ได้ระบายอากาศ นะครับ มีส่วนทำให้ทุเรียนสวย ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องที่คอมเมนต์มาว่าปลูกตอนไหนให้ลงคลิปให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกช่วงเดือนเมษายนนี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ความแตกต่าง จากที่เรา เพาะในถุงกับเพาะในตะกร้านะครับ สวยงามมาก ต้นนี้นะครับพุ่มสวย ก็พี่น้องหาว่าจะเพาะทุเรียน ปลูก ในตะกร้านะครับ ไว้ในตะกร้าจะดีมากนะครับ ทุเรียนโตเร็ว หาว่าเราไม่พร้อมที่จะปลูก นะครับก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากว่าอยากได้ทุเรียนปลูกไว้ในบ้านนะครับ วันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ